สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเกียนะครับผมสวัสดีนะครับเราก็มีแผนว่าจะสร้างคอนโดทั้งหมดประมาณ3ชั้นนะครับและซึ่งคอนโด3ชั้นนี้นะครับก็จะมีส่วนกลางด้วยก็คือตรงนี้ข้างหน้านี้นะครับก็คือส่วนกลางก็คือพวกเป็นสวนเป็นที่นู่นที่นี่ที่นั่นแหละนะครับเดี๋ยวต้องรอดูตอนเสร็จอีกทีนะครับว่าส่วนกลางของเรามันจะออกมาเป็นยังไงนะสำหรับชั้นแรกนะครับซึ่งเป็นห้องนอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เซนเป็นคนทำแล้วกันนะส่วนผมนะครับก็จะโดดไปสร้างชั้นที่2ซึ่งเป็นห้องครัวนะคุณผู้ชม โอเคห้องครัวก็เอา พื้นตรงนี้ ไปด้วย สำหรับแปลนคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับแปลนห้องครัวของเรานะคือจะมีพื้นที่ในการทำครัวอยู่ประมาณนี้เว้ยแล้วตรงโซนนี้ที่มันยื่นออกมานะครับ <laughs> ที่มันยื่นออกมาอยู่ตรงกลางนี้ก็คือพื้นที่สำหรับนั่งกินข้าวนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอานี่แผ่นกระจก แบบนี้ ขึ้นมาเพื่อที่จะทำเป็นกระจกข้างๆนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะทำเป็นใสๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับใสๆแบบนี้แล้วก็จะเอา ข้างๆเนี่ยเป็นทึบๆนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใสๆนะครับก็จะเห็นว่าเรากำลังทำกับข้าวอยู่ทำอาหารอยู่ประมาณนั้นนะเป็นครัวแบบเปิดนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนะ เป็นไงบ้าง <laughs> ห้องนอน
กำลังสร้างคาน หาขอบกระจกอยู่ เป็นไงสุดยอดไหม
แล้วเอาอะไรมาเป็นคานอ่ะมันมีเสาแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่มันคือเสาแหละ
ไม่เคยเสกออกมาใช้ โอเคเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเซนไปนะครับสำหรับห้องนอนแล้วก็ไปนัวกับห้องครัวกันต่อสำหรับตรงหน้าต่างข้างๆตรงนี้นะครับผมก็จะเอาเป็นไอ้เจ้าอันนี้มาแล้วกันนะ เอามาแปะตอนแรกจะเอาเป็นบันไดนะครับแต่ว่าไปมาคือบันไดมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นคือเอาไอ้เจ้าแผ่นนี้มาดีกว่า โอเคติดแบบนี้ให้มันเหมือนกันนะครับซ้ายขวาไปเลยแล้วก็ทำการปิดผนังข้างบนครับผม แบบนี้โอเคแล้วเราก็จะทำแบบนี้นะครับไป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 เรื่อยๆให้มันเป็น เหมือนรูปตัวทีนะครับคุณผู้ชมนึกออกปะตอนนี้ครับหลังคาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมที่เหลือก็แค่ตกแต่งข้างในนะ ถ้าเกิดมองจากข้างในนะครับมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ ตรงนี้ครับเป็นกระจกทั้งแผ่นนะครับตรงนี้ก็เป็นเหมือนฟิลเหมือนหน้าต่างนะข้างๆฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับส่วนโซนนี้ครับก็จะเป็นครัวนะครับข้างนอกก็จะมองเข้ามาเห็นนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปวางของตามครัวนะครับเราก็เอาบันไดออกมาก่อนเพื่อที่จะทำเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรนะ ที่มันเป็นหลังคายื่นออกมาคุณผู้ชมคือผมจะแขวนไฟจีนด้วยผมมีแผนว่าผมจะแขวนไฟจีนไงก็เลยต้องเอาไอ้เจ้าบันไดเนี่ยออกมาติดนะครับ นี่อารมณ์ประมาณนี้ แบบนี้แบบนี้เลยอุ้ย <laughs> ตกลงมาคือตายนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือทำเหมือนกันเลยนะครับทั้ง3ฝั่ง โอเคได้แล้วนี่เลยนี่เลยประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ดูนี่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 แบบนี้นะครับ เป็นหลังคาแบบนี้ไม่หลังคาเขาเรียกอะไรนะกันศาสตร์เหรอถ้าเกิดเรียกตามบ้านทั่วไปนะแล้วผมจะเอาไฟจีนนะครับมาแขวนตรงข้างหน้านี้ครับ2มุมแล้วก็ตรงนู้น1ลูกแล้วก็ตรงนู้น1ลูกนะคือพอมองไปมองมาเนี่ยครับไอ้ตรงข้างหน้าที่มันมี <laughs> ไฟจีนอยู่2ดวงตรงนี้มันค่อนข้างทุเรศนะครับคุณผู้ชม <laughs> เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเอาออกก่อนแล้วกันนะครับโอเคแล้วก็ติดแค่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันก็น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับโซนข้างในนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไฟสีขาวมา ไว้ตรง เพดานแล้วกันนะแบบนี้ห้องครัวของเรามันจะได้แลสว่างๆหน่อยนะต่อไปนะครับสิ่งเราต้องทำก็คือพวกเตาแก๊สแล้วเว้ย เตาแก๊สวันนั้นที่สร้างคาเฟ่ด้วยกันเห็นเซนเอามามันอยู่ไหนวะ
5 minutes later.
ผมจะเอาเตาแก๊สมาวางประมาณ2อันแล้วกันแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดวางอันเดียว <laughs> มันจะดูโล่งๆไปนะครับแล้วเดี๋ยว ตรงนี้ตรงชั้นตรงนี้ก็จะเป็นพวกวางของดีไหมเฮ้ยหรือว่า เตาแก๊สแค่อันเดียวดีวะผมว่าเตาแก๊สอันเดียวดีกว่านะครับแล้วก็เอาตรงนี้เป็นที่ไว้ของดีกว่า วางตู้เย็นก่อนเลยกันนะโอเคก่อนที่จะวางชั้นวางของครับแล้วก็ รู้สึกว่าไฟมันจะสว่างน้อยไปหรือเปล่า <laughs> รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยสว่างไงก็ไม่รู้อะแต่เดี๋ยวค่อยมาเติมแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องไฟสำหรับชั้นวางของเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ชั้นวางทีวีมาวางแล้วกันนะเอามาประยุกต์นะครับแล้วเราก็เอา ไมโครเวฟ นี่มาวางไว้ตรงนี้ โอเคเอ้ยมันก็เริ่มสวยแล้วนะแล้วเราก็เอาพวกผลไม้ครับกล้วยแล้วก็เลมอนอะไรเงี้ยมาวางไว้นะครับกดปั๊มครับตัววี ออกมาออกมานี่ <laughs> มีกล้วยออกมา4หวีในพริบตาเอ้ยไม่ใช่4หวีเขาเรียกว่าอะไรนะลูกเหรอ แล้วเราก็เอาแอปเปิลนะครับออกมา วางไว้แล้วก็ก๊อปปี้ออกมา สวยยังกับวางเองเอาเลมอนนะครับมาไว้บนไมโครเวฟด้วยดีกว่ามันจะได้แลแบบไม่โล่งเกินไปนะ สำหรับโซนปรุงอาหารของเราเนี่ยครับก็เสร็จแล้วประมาณนี้ก็พอนะครับแล้วโซนต่อไปก็คือโซนพวกขนมแล้วกันนะโซนพวกชั้นวางของชั้นวางขนมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเอาพวกขนมนะครับยารักษาโรคอะไรอย่างนี้มาวางบนนี้แล้วกันนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะวางเป็น เมื่อกี้เห็นแวบๆเป็นชั้นอยู่ไหนวะ เอาเป็นชั้นวางหนังสือนะครับมา adapt เป็นชั้นวางขนมแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะ <laughs> เพราะว่าเอาพวกชั้นวางของอันอื่นมาคือมันแลไม่ค่อยเข้าไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนอกนะครับว่าตอนนี้ โอเคคอนโดเราไปถึงประมาณไหนแล้วสำหรับโซนห้องนอนคือใหญ่มากนะครับแล้วก็สวยมากด้วยนะเดี๋ยวตรงโซนนี้ที่มันเว้นว่างๆไว้เดี๋ยวผมจะเอาต้นไม้มาติดเลยกันนะ พูดแล้วก็เอาออกมาเลยดีกว่ามันจะได้ไม่ลืมนะครับนี่ เลมอนมึงกิ้งมาถึงตรงนี้ได้ไงก่อน <laughs> ใครไปเดินชนวะ มันก็จะประมาณนี้นะครับคือโซนแบบสูดอากาศบริสุทธิ์ไงเราสามารถมองออกมาแล้วก็เห็นอะไรเขียวๆได้นะครับมีกระถางต้นไม้นะครับอยู่สองฝั่งนะแล้วก็อยู่สองข้างประมาณนี้ มันสวยจริงๆเลยนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ยโซนที่3คือยังไม่มานะคุณผู้ชมเดี๋ยวโซนที่3เนี่ยจะเป็นโซนที่เราสองคนเนี่ยช่วยกันสร้างนะครับด้วยการที่ความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะงั้นคือผมกับเซนก็เลยแยกกันสร้างคนละโซนเลยนะครับเซนก็เหมาห้องนอนไปส่วนผมก็เอาโซนครัวนะครับแบบน่ารักน่ารัก <laughs> มินิมอลวันนี้ครับ
A few moments later.
สำหรับชั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นขนมนะครับมายัดเข้าไป ขนมอยู่ไหนนะโดริโตส นี่เจอแล้วแล้วก็วางแบบเป็นแนวนอนครับยัดเข้าไปแล้วเราก็จะปั๊มมันออกมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชั้นวางขนมของเรา <laughs> โดริโตสแบบจุกๆว่ะต่อไปตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาวางเป็น พวกเบอร์เกอร์แล้วกันครับ เบอร์เกอร์โดนัทน้ำอัดลมอะไรประมาณนี้นะ ใครมันไปกระโดดเล่นอยู่ข้างล่างวะ <laughs> เซนไปไหน
หาของ
ตอนนี้โซนขนมนะครับแล้วก็ขนมกินเล่นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมต่อไปนะครับโซนที่เราจะสร้างก็คือโซนนั่งกินข้าวนะครับโซนนี้รู้สึกว่าจะเป็นโซนที่ง่ายที่สุดเลยนะเพราะว่ามันแค่เอาโต๊ะมาวางนั่นเองนะครับสำหรับโต๊ะกินข้าวนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วเราก็จะเอาพวกพิซซ่านะครับเอาพวก meatball เนี่ยมาวางไว้บนโต๊ะตอนนี้นะครับโต๊ะกินข้าวของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่นะครับมีพิซซ่าวางแล้วก็ meatball นะครับแล้วก็น้ำวางคนละกระป๋องนะแล้วก็เอาแอปเปิลนะครับมาโรยๆนิดๆหน่อยๆนะ <laughs> คือโซนกินข้าวเนี่ยมันอาจจะแคบไปนิดนึงนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าตรงนี้นะครับสองฝั่งเราเอาเป็นโซนทำอาหารกับโซนวางขนมไปแล้วไง โอเคก็ประมาณแค่นี้แหละนะครับสำหรับโซนครัวเราลงไปดูโซนห้องนอนที่ยังไม่เสร็จกันดีกว่าเพราะว่ามันใหญ่ใหญ่มากนะครับโซนนี้ <laughs> คือตกแต่งสวยมากนะครับตรงนี้ก็เป็นเตียงนะครับแล้วก็เป็นมุมนอนนะก็คือกั้นห้องนอนเลยแบบ feel คอนโดจริงๆเลยอะ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างนอกเลยกันนะครับว่าเมื่อข้างนอกมองเข้ามาแล้วมันจะเป็นยังไง โอเคประมาณนี้ นี่จะเห็นโต๊ะกินข้าวนะแบบนี้แล้วก็เห็นตรง ถุงขนมวางอยู่นู้นแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซนปรุงอาหารครับ เมื่อกี้นี้ผมเกือบจะสร้างชั้น3เสร็จแล้วนะครับแต่อยู่ดีเราก็มาตกลงกันว่าจะไม่เอาชั้น3แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาชั้น3ขึ้นมาเนี่ยมันจะบดบังความสวยของไอ้ตรงหลังคาไปนะครับแล้วก็บดบังความสวยของห้องอาหารเรานะเพราะงั้นคือจะเอาแค่2ชั้นนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาตกแต่งเป็นข้างล่างแทนดีกว่านะครับนี่ข้างล่างตรงโซนตรงประมาณตรงนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปสร้างข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวห้องนอนก่อนห้องนอนนี่คือแบบดีจัด นี่โซนนี้ครับก็คือโซนดู Netflix นะครับคุณผู้ชม มองไปก็เห็นวิวนะครับ ส่วนโซนตรงนี้ก็เป็นโซนตู้โชว์นะครับแล้วก็ <laughs> มีน้องลูกเด้งอยู่ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่ในอีเกียเลยมั้งเนี่ยที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นเลยนะครับ แล้วก็มี figure อยู่เต็มเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นโซนห้องนอน อุ้ยโซนห้องนอนคือแบบน่านอนจัดห้องสีโทนนี้ประมาณนี้แบบนี้ขึ้นมานะครับถ้าเกิดหิวๆก็ปีนบันไดขึ้นมาหน่อยมาทำอาหารนะครับ สำหรับโซนตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมก็ไปคิดมาแล้วว่าผมจะทำเป็นโซนล็อบบี้แล้วกันนะครับจะเอาต้นไม้นะครับมาวางให้มันเป็นแบบเขียวๆนะแล้วก็จะเอาโซฟามาวางนะครับเหมือนประมาณว่าห้องรับรองลูกค้ารองรับลูกค้าอะไรประมาณนั้นนะตอนนี้นะครับผมมีความคิดว่าผมจะเอาไอ้ลิ้นชักเนี่ยนะมาวางแล้วก็เรียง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 กันไปเรื่อยนะครับเป็นเหมือนกำแพงนะครับแล้วก็จะเอาต้นไม้เนี่ยมาวางไว้ข้างบนนะครับเพื่อที่จะได้เป็นแบบเขียวๆไงสำหรับตรงล็อบบี้นะครับเซนก็ได้เอากำแพงมาติดเพิ่มอีกเพื่อที่มันจะได้แบบดูเป็นโซนเป็นส่วนตัวขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนตรงนี้นะผมก็เอาโซฟาแบบยาวเนี่ยมาวางเอาไว้นะครับแล้วเราก็จะเอาเก้าอี้มาเอ้ยไม่ใช่เก้าอี้สิแล้วก็โต๊ะกระจกนะครับมาวางไว้2ตัวนะโอเคตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงมุมนี้อีก1ตัวนี่แบบนี้นะครับแค่นี้นะครับมันก็จะดูเป็นโซนล็อบบี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ไหนไปดูจากมุมสูงหน่อยสิ แบบนี้แบบนี้ประมาณนี้ แล้วนี่คือ <laughs> แล้วนี่คือร้านขายไอติมของเซนนะครับ <laughs> ทำไมมันเยอะจังไว้ติม สำหรับตรงข้างๆตรงนี้ครับเซนก็ได้ให้ผมเอาไฟเส้นมาประดับนะ อุ้ยสวยขึ้นมาทันที อะไรที่มีไฟเส้นเนี่ยครับคือสวยหมดเลย <laughs> สำหรับเกมนี้แบบนี้นะโอเคไฟเส้นนะครับทั้งหมด3มุมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็โซนรับแขกนะครับอยู่ตรงนี้ โอเคล็อบบี้ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมเหลือแค่รอเซนตกแต่งไฟนิดนึงนะครับก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคอนโด2ชั้นของเรานะครับ <laughs> ตอนแรกว่าทำ3ชั้นนะครับกลายเป็นทำล็อบบี้ข้างหน้าแทนนะครับ ตอนนี้นะครับคอนโดของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ โอเคเริ่มจากโซนล็อบบี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเข้ามานะครับก็จะเจอกับโซฟารับแขกนะครับ2ชุดนะครับแล้วก็ร้านขายไอติม
สวัสดีค่ะ
<laughs> มีแม่ค้ายืนอยู่ด้วย <laughs> แล้วก็โซนล็อบบี้ตรงนี้
ไปก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs> ทำ2หน้าที่ซะเลย <laughs> แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นโซนที่เซนทำขึ้นมานะครับเป็นโซนที่สว่างแล้วก็สวยมากเป็นโซนรับแขกอีกโซนหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ชั้นแรกก็จะเจอกับอุ้ยขึ้นยากนิดนึงนะครับคุณผู้ชมบ้านหลังนี้ <laughs> คอนโดนี้ขึ้นยากหน่อยโอเคตรงนี้คือโซนดู Netflix นะครับมีต้นไม้ประดับอยู่นะครับ มีไฟยัดเข้าไปในต้นไม้ด้วยตรงนี้ครับก็เป็นโซนโชว์ figure นะครับต่างๆแล้วตรงนี้ก็ เส้นอันนี้แท่งอะไรอะ <laughs> มันจะรู้ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมอย่าไปสนใจมันนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็คือพรมเช็ดเท้าก่อนขึ้นที่นอนนะครับแล้วก็เตียงนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจแท่งนี้นะ ต่อไปนะครับขึ้นไปก็จะเจอกับโซนครัวแล้วก็โซนขนมนั่นเองนะโอ้โหเลมอนแม่งกระจายกระจายเต็มไปหมดเลย <laughs> ตรงนี้ก็โซนปรุงอาหารนะครับ ตู้เย็นนะครับ แล้วก็พวกไมโครเวฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เราสามารถหยิบขนมออกมากินได้เลยนะ แล้วก็นั่งกินข้าวนะครับ แคบหน่อยแต่ก็โอเคแหละ <laughs> เดี๋ยวจะมาปิดไฟให้ดูกันนะครับ ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสวยสักแค่ไหนนะ เรียบร้อย แล้วนี่นะครับก็คือตอนคืน คือตอนคืนสวยมากเลยไปคุณผู้ชม สวยมากๆ คือผมชอบมากเลยนะครับคอนโดนี้ <laughs> คือตั้งใจทำกันมากนะ โดยเฉพาะเซนนะครับ เซนคือใส่ใจรายละเอียดหลายๆอย่างเยอะมาก โซนห้องนอนนี่คือน่านอนมากนะครับ ส่วนห้องครัวก็ธรรมดาธรรมดานะครับ เป็นครัวธรรมดาไม่มีอะไรมากสำหรับคอนโดนี้นะครับ ก็เต็ม 10 คุณผู้ชมให้กี่คะแนนคุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้เรา2คนด้วยนะสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามกันด้วย คือคอนโดนี้เราตั้งใจสร้างมากจริงๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปแล้ว บ๊ายบาย